มาแล้วก็ขอหลายๆคลิปครับคลิปนี้ให้ดูการทำงานของเหลียวบุรีรัมย์ครับเนาะ ในการดูการ ดูพละกำลังของรถครับแล้วก็การขุดโคกหนองนาของ อ่า เอ็กซ์ ซี เอฟ จี แล้วก็ control โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับ เสียงกระหึ่มมากๆเลยครับเพราะว่ากระหึ่มที่ว่าคือดินมันเหนียวครับ ดินมันแข็ง ฝุ่นตลบเลยครับ ตอนนี้เขาออกมาอยู่ข้างนอกเยอะลุงเนาะ ใช่ไหมพี่ ดูเขาออกมาอยู่ตาม ทุ่งนาอยู่ข้างถนนกันแล้ว ถนนมันสวยนะใครก็อยากมาอยู่แล้ว ไม่เห็นเห็นเริ่มออกมาหลายคนแล้วไงเนาะ ตัวนี้เจ้าของแปลงก็ว่าจะมาอยู่ข้างนอกนี่แหละ เอ็งเกว่าจะออกมาอยู่ข้างนอกเลย อืมครับดู ความหนืดของดินครับดึงดินมาเนี่ย โอ้ มาดู เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สู้ดินเหนียวดินแข็งครับ ชั้นล่างน่าจะไม่แข็งเท่าชั้นบนนี้แหละครับผมว่าชั้นล่างน่าจะเจอดินกรวดน่าจะขุดง่ายกว่านี้ครับดินกรวดดิน อ่าที่อีกประเภทหนึ่งครับนี้ตรงนี้ตรงนี้ชั้นบนนี่ขุดยากมากครับ ส่วนมากหลายๆที่ที่เราขุดมาก็จะเจอดินชั้นแรกครับดินหนึ่งเมตรห้าสิบนี่จะขุดง่ายครับ แต่ว่าเรามาเจอบ่อนี้ครับ ดินชั้นบนดินชั้นแรกนี่ขุดยากมากครับดูฮะ ดินเป็นก้อนใหญ่ครับดินแห้งดินขาดความชุ่มชื้นครับ แห้ง ไม่มีความชื้นบนหน้าดินเลยครับ แต่ชั้นล่างลงไปที่เมตรห้าสิบก็จะมีความชื้นอยู่นะครับเพราะว่าด้านล่างน่าจะกดง่ายกว่าครับน่าจะกดดีกว่าน่าจะขุดเจาะได้ง่ายกว่านี้ฮะ มาดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สู้กับดินแข็งดินเหนียวครับ วันเย็นนี้น่าจะจบแค่บ่อนี้แหละครับน่าจะได้พักครับผม น้องก็จะเข้างานช่วงแต่เช้าครับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หรือเจ้าเหลียวนี่ก็คือเพราะว่าตื่นมาไม่มีอะไรทำก็ลงขับช่วงตี ช่วงหกโมงตีห้าบอกว่าเย็นสบายดี เปิดประทุนขับเลยครับ ว่าเย็นสบายขับง่ายครับสบายไม่ต้องเปิดแอร์ ประหยัดน้ำมันอีกว่างั้น ช่วงนี้ก็ทำไปครับไม่ต้องทำโอแล้วครับผมเอาแค่ห้าโมงก็พอแล้วไม่ถึงก็ได้ครับไม่เป็นไร ไว้จบวันนี้ก็หยุดได้เลยครับผมพวกผมไม่มีปัญหาเรื่องของระยะเวลาการทำงานมากมายครับก็ขอให้ว่า งานออกมาพอสมน้ำสมเนื้อครับ คนรถก็รู้ดีครับคนรถไม่ใช่ว่าธรรมดาคนรถก็เข้าใจเรื่องงานแน่นอนคนรถเป็นคนที่เขาเข้าใจครับผมว่า เขาเข้าใจบริบทเรื่องหน้างาน แสงมาแล้วครับนะให้เห็นกันชัดๆครับ มาแล้วก็ให้ดูกันหลายๆคลิปครับให้ได้หลายๆคลิปต่อวันครับ อยากถ่ายเก็บไว้ทุกๆช็อตครับกับการทำงานของพวกเรากับการทำงานโคกหนองนาของพวกเราครับเนาะ ที่เรามีโอกาสทำงานแล้วอยาก มีผลงานให้ เผื่อท่านใดที่อยากเข้ามาชมฝีมือหรือเข้ามาชมการทักษะในการขับรถ ทักษะในการบริการจัดบริหารจัดการเรื่องของดินแล้วก็วิธีการขุด ฝีมือการขุดครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ เห็นศักยภาพในการทำงานเนาะ เราอาจจะพูดเวอร์พูด ไม่เนาะไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่ว่ากันครับเนาะเพื่อเป็นการ เนี่ยให้สนุกสนานไปครับ ให้สนุกสนานกันไปด้วยกันเนาะ เป็นผลงานที่เราทำเก็บไว้แล้วก็เป็นผลงานที่เราทำให้ เพื่อนๆที่อยากเข้ามาทำรถขุดหรืออยากเด็กๆน้องน้องๆน้องๆหนูๆที่ อยากใฝ่ฝันที่อยากเป็นนักขับโคกหนองนาโมเดลอย่างรุ่นพี่อย่างเจ้าเหลียวเจ้าเจดครับ เขามีทักษะในการขับรถขุดก็แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกัน ชมคลิปของเราก็ได้ประโยชน์ตรงไหนก็เอาไปศึกษาเรียนรู้ไปครับเนาะอันไหนไม่มีประโยชน์ก็ดูให้สนุกสนานไปครับ อันไหนที่ทำออกมาแล้วได้ประโยชน์ครับผมก็อยากให้ เพื่อนๆหรือท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็มีความสุขกับคลิปของเราแล้วก็ได้ประโยชน์กับคลิปของเราครับเนาะ มีอะไรก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับไม่มีใครถูกใครผิดครับผมเนาะ เนี่ยมันเราได้ดูทางรถที่พละกำลังเหลือๆกับการขุดเจาะดินเหนียวดินแน่นครับเนาะดินแข็งครับแล้วก็ได้ดูเรื่องของทักษะการขับของคนขับ รุ่นพี่หรือรุ่นน้องครับเนาะที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ที่เขาทำงานผ่านงานอย่างโชคโชนครับ พวกเราถือว่า เดือนหนึ่งนี่พวกเราทำอย่างผมเดือนหนึ่งเนี่ยทำได้หลาย หลายแปลงครับเพราะว่าเรามีสองทีมสองหน่วยครับ อ่าหนึ่งหน่วยก็โดยเฉลี่ยประมาณห้าแปลงก็วันเดือนหนึ่งก็เป็นสิบแปลงครับ พวกเราจะเห็นพวกภาพเห็นรูปภาพเห็นรูปร่างครับอยู่แต่กับโคกหนองนาโมเดลครับ ออกรถมาก็อยู่แต่โคกหนองนาโมเดลอย่างเดียวไม่ได้ไปอยู่ ทำงานอย่างอื่นเลยครับอยู่แต่กับ คำบอกเดียวโคกหนองนาโมเดลครับเนาะ ประสบการณ์เราก็เลยพอมีมั่งครับ กล้าพูดว่าพวกเรากล้ารับงานที่มีให้เราคิดแบบออกแบบให้ได้ครับยินดีรับใช้ครับแล้ว พอเรารู้เรื่องของแบบรู้เรื่องของ อาการขุดเนาะ คนเราบางทีต้องโฆษณาตัวเองครับ ถ้างั้นเขาจะไม่มีโฆษณาครับเนาะถ้างั้นเขาจะไม่ทำการโฆษณาหรือ present แล้วครับ สินค้าที่จะขายดีขายได้ต้องโฆษณาครับ ถ้าผมเอาดารามาโฆษณาปัจนี้รถร้านช่องผมดังครับแล้วก็ได้ขุดเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าเราไม่มีดาราเรียกว่าการโฆษณาครับเนาะ เราก็พยายามทำคลิปนี้ทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องโคกหนองนาโมเดลที่พวกเราขุดรูปแบบที่พวกเราขุด ความรู้ที่พวกเราขุดแล้วก็ ทักษะที่เราขุดเป็นแล้วก็ดูแบบเป็น อ่านแบบเป็นดูแบบเป็นแล้วก็สามารถที่จะออกแบบให้ท่านได้ครับ ก็เลยมานำเสนอทำคลิปขึ้นมาครับผมเนาะ เกือบจบแล้วครับบ่อนี้ เหลืออีกเล็กน้อยครับก็จบครับ พรุ่งนี้เช้าก็ได้ลงเปิดบ่อแต่เช้าเปิดชั้นที่สองครับ อีกแค่สองวันก็รู้เรื่องครับเห็นผลงานการเคลียริ่งเสร็จก็ จะพยายามจะ ลงคลิปให้เยอะๆครับเนาะต่อหนึ่งบ่อหนึ่งบ่อก็เป็นความทรงจำของเราเป็น อ่า memory เป็นอะไรที่ดีมากๆครับสำหรับการทำโคกหนองนาเนาะ พวกเราก็จะถ่ายลงให้เพื่อนได้ดูครับ ได้ความรู้ตรงนี้มั่งครับเนาะ ก็อยากมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็มีคนดูเยอะก็ต้องไปทำคลิปให้สนุกสนานทำคลิป อ่าให้ตลกทำคลิปให้สนุกทำคลิปดราม่าครับแต่พวกเราทำคลิปเพื่อความรู้ครับให้ความรู้ ให้ คนที่ชื่นชอบครับแล้วก็ หาความรู้ร่วมกันครับเนาะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการขุดโคกหนองนากับพี่ๆที่เป็นนักขุดมืออาชีพครับผมเนาะ พวกเราก็ยินดีมากๆครับกับคำคอมเมนต์ครับเนาะ ไม่ว่ากันครับแต่ขอเรื่องของคำสุภาพในการคอมเมนต์ก็โอเคครับเนาะ คอมเมนต์ได้ครับแต่อย่าใช้คำที่หยาบคายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ก็อ่ะดูไปก่อนแล้วครับ ดูการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ใกล้จะสำเร็จภารกิจ ของบ่อที่สองครับกับชั้นแรกครับผม โอ้โหดูสิครับดูครับดูสู้กับดินแข็งครับผมเนาะ โอ้โหครับกว่าจะดึงออกมาได้เดละปุงกีครับดึงกดกันดึงกันครับเนาะ เพราะว่าดินมันแน่นมากครับ เนื้อดินแน่นมากแล้วก็แข็งมากครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ